ขายันแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ทำทุกวันทุกวันขายันนะ โอ้ยภาพที่เขานอนน่ารักมากเลยลูก ตระกูลสายนะคะ อันนี้สายลมกับสายฝน ดู นอนเบียดกันลูก เก้าอี้นี้มันพังหมดไง นี่สองอัน พังหมดนอนเบียดกัน น่าเอ็นดูจังเลย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ เพราะว่ามันสายแล้ว แต่มีลม <laughs> โอ้ยถ้าวันนั้นแม่เกียงไม่ตัดสินใจช่วยพวกเขามานี่ป่านนี้ก็คงไม่ได้อยู่แบบนี้แล้วนะคะ น่าจะ ไปโดนทิ้งป่าหมดแล้วนะคะ ลูกเอ้ย เห็นแล้วก็สงสาร ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ดอกแก้ว ขวัญข้าว มายม ตัวใหญ่มาก นอนที่ของเขาเหรอ ฮะ มายม ฮะ มายมนอนที่ของเจ้าแม่ เจ้าแม่ใบตาลเหรอ โอ้แม่ไม่ทำแม่ไม่ทำแม่ไม่ทำ ลิลิ มะลิน้อย แตงกวา เจ้าแม่ใบตาลมาอาบแดดเหรอคะ ฮะ มาอาบแดดเหรอลูก มายมเลยไปนอนแทนใช่ไหม แต่งตัวอาบแดด <laughs> ป้ากวย ป้ากวยก็อาบแดด น้องพลอย น้องพลอยกับใครกับชินจัง ออกมาอาบแดดกันลูก ครับ ครับลูกนะ ลูกนะ ครับ ทำไมเดิน <laughs> มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้มา กีวี่ ไปไหน ไปไหน โอ้ย ใส่กีวี่ขึ้นรถทีไม่ต้องได้แผล มาทางนี้ลูก อ่ะ ไป ไป เดินไป เดินไป เดินไปเร็ว อ่ะ เดินนะลูก เดิน ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ยลูก ฮะ ขาเอียงเหรอ จัดทรงไม่ได้ <laughs> ขาเอียง เอ้า เอ้า ขาเอียง จัดทรงไม่ได้อะลูก ฮะ จัดทรงยาก ยากมากๆเลย อ่ะ ใบตาล อ่ะ เดินกับใบตาลเร็ว เดินกับใบตาล โอ้โห โอ้โห <laughs> น่ารักอ่ะ อ่ะ อ่ะ ชน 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 อ่ะ ชนใบตาล อ่ะ ชนใบตาล อ่ะ แน่ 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 <laughs> น่ารักมากเลย หอม หอมกัน โอ้โห หอมกับใบตาลเหรอลูก อ่ะ ตามละ ตามใบตาลละ เอ๊ะ ได้เดินเล่นกับพี่เขาอ่ะ เก่งมากเลยลูก ขายันแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ทำทุกวันทุกวันขายันนะบางทีแม่เกียงไม่ได้ลงคลิปนะคะ เวลาทำอ่ะ นี่เขาเริ่มขายันละนี่เห็นไหมคะเห็นไหม ขายันแล้วโอ้โหโดนคู่กับใบตาลน่ารักมากเลย น่ารักจริงๆ ยืนนานๆหน่อยนะลูกกำลังใจเพียบเลย ปังๆทำอะไรข้าวหลามพ่อใหญ่อยู่นู่น พ่อใหญ่ นั่งอยู่นู่น ใบตาลไปไหนละ เหยียบเดินโชว์หน่อยลูกเหยียบเดินโชว์หน่อยแล้วขยับนี่เห็นไหมขาเริ่มตั้งแล้วนะ ขาข้างน้องก็ตั้งนะคะเห็นไหมให้เขาจัดทรงเขาเองบางทีเราจับจัดอะจับยากเขาดิ้นดิ้นเนี่ยก็จะข่วนคอแม่คอแม่จะมีแผลทุกวันเลย คอแม่จะเป็นแผลทุกวัน เดินเดินมาหาแม่ทางนี้มา ทางนี้ทางนี้มาเร็ววีวีมา วีวี มาทางนี้ลูก เก่งมากเห็นไหมขาขยับขยับ ขาขยับแล้วนะคะเห็นไหมเห็นไหม นี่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 ยันด้วยยันด้วย ทำทุกวันแล้วก็เก่งนะลูกนะ เห็นไหมคะเห็นไหมไม่ลากลอยเหมือนทุกทีแล้วนะ มีขยับขาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะเอาผ้ามา ใส่ขาเขาแล้วก็จับเขาเดินด้วยนะคะ จะทำเห็นไหมขยับ เห็นไหมพ่อแม่เห็นแล้วชื่นใจลูก โอ้กำลังใจเพียบกำลังใจเยอะเลย ดีมากๆเลยตรงนี้มีแดดนะคะทำให้พวกเขาได้มาอาบแดดกัน เนี่ย พวกเขาก็จะได้มาอาบแดดกัน เอาไผ่ทองเอาไผ่ทองไปไหนลูกไผ่ทองไปไหน วีวีเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้มา เนี่ยเห็นไหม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  ขายันแล้วเห็นไหม นี่ นี่ขาเหยียบนะคะทุกคนขาเหยียบขายันแล้ว เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยไปหาใบตาลเหรอใบตาลทำอะไร ใบตาลไปแอบอะไรตรงนั้นลูก ใบตาลออกมามาพาน้องเดินเร็วๆใบตาลมา มาเรียกด้วยเอ้ยหันหน้ามาด้วยเวลาแม่เรียกอ่ะ มา พากีวีเดินลูกมา ตาล ใบตาลคนสวยมาเดี๋ยวนี้ มาหน้าบัตรเดี๋ยวนี้ ไม่สนละ ไปละไปละนี่ขายันด้วยนะคะ ขายันด้วย ไปไปลูกไปไป ไป กลุ่มนอนก็นอนกัน กลุ่มเล่นก็เล่นกัน เล่นกัน กลุ่มเดินก็เดิน เดิน เดินก้าวก้าวเดินก้าวก้าว เดินก้าวขา วิตบด้วยตบไผ่ทองด้วยเหรอ ไม่ลงไปตรงนั้น ลงไปทำไมลูกตรงนั้นมันท่าที่มันจะขึ้นยาก มันชันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถีบขาแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมได้ผลแล้วนะ ตามยากเอาวิ่งไล่เขาวิ่งไล่เขา <laughs> อะไรจะเก่งขนาดนั้นฮะแตกหมดแล้วช่างเราก็ไม่ว่างนะคะทำวัดอยู่ เอามาทางนี้มา อึบอึบ เคนก็ไม่ว่างทำวัดอยู่ทำวัดป่าอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้แม่เกียงถ่ายคลิปวัดป่ามาให้นะแม่เกียงถ่ายเริ่มต้นทำแล้วแหละแต่ว่าก็ไว้รวมๆให้แบบเสร็จแล้วแม่เกียงจะมาลงให้พ่อแม่แม่ได้ดูกันนะคะ จะได้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะที่ทำกฐินกันมานะคะที่วัดป่า แม่เกียงถ่ายไว้แต่เริ่มทำเริ่มอะไรแล้วแหละแล้วก็ ไว้รวม ให้ดูทีเดียวนะคะ อ่ะเดินอีกหน่อย เดินอีกหน่อยเร็ว ไม่เงินเลียตัวให้ใช่ไหม ใช่ไหมลูก มานี่หาแม่หาแม่มา วี่วี่มา นอนกันสบายใจเลยลูกเอ้ย ไม่เอาแล้วใช่ไหมพอแล้วนะ พอแล้วใช่ไหม ฝากพ่อพ่อให้แม่ไปกดตะกร้า สินค้าของแม่เกียงกับเด็กๆได้นะคะที่แอป TikTok นะคะช่องปังปอนลูกแม่เกียงนะคะแม่เกียงจะลงปักตะกร้าไว้ขายของขาย ของกินขายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะของใช้หมาแมวอะไรเงี้ยค่ะบอกก็ไปกดตะกร้า ให้กับเด็กๆได้นะคะก็จะได้กินเป็นในหน้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะในหน้าเปอร์เซ็นต์ได้อย่างละ5 บาท 10 บาทไม่ยังก็เอานะคะเพื่อต้องดูแลลูกๆอีกเป็นร้อยชีวิตนะคะก็ต้องทำนะคะ ตะกร้าบางอย่างก็ได้ประมาณ4 บาท 5 บาท 5 บาทกว่าๆ10 บาท 10 บาท 11 บาท 12 บาทก็มีอย่างเงี้ยค่ะได้สินค้าแต่ละตัวจะได้ประมาณนี้นะคะ ฝากพ่อแม่ไปกดสินค้าได้นะคะที่แอป TikTok นะคะปังปอนลูกแม่เกียงแล้วก็สินค้าในแอปเพจนะคะเพจ Facebook นะคะช่องทาโร่ผู้ไม่ยอมแพ้นะคะมีขายทั้ง2อย่างทั้ง2ช่องเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะขอบคุณค่ะ